ตรงนี้มันจะยาวทั้งหมด1เมตร77เซนติเมตรซึ่งเราไปหาโต๊ะแบบเนี้ยยาวเท่านี้177เนี่ยไม่ได้ในท้องตลาดแน่นอน ผมก็เลยจะมาทำเองอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับผมตั้มนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ห้องทำงานของผมนะครับก็ยังโล่งๆอยู่มีแต่โต๊ะคอมเก่าๆตัวหนึ่งแล้วก็ จะทำโต๊ะทำงานนะครับวันนี้โต๊ะทำงานเนี่ยผมก็ดูมาแล้วว่าจะซื้อสำเร็จมาหรือเปล่า แต่ มันมีปัญหาหลายอย่างนะครับเช่นงบประมาณคือโต๊ะของผมเนี่ยมันสเกลแปลกๆหน่อยนิดนึงเพราะว่า area พื้นที่เราเนี่ย เราต้องการแค่นี้ไม่อยากได้ใหญ่กว่านี้โต๊ะมันจะใหญ่กว่าที่ผมต้องการนิดนึงผมอยากได้เป็นยาวๆ slim ความยาวประมาณ1.75 เมตร 1.77 เมตรอะไรเงี้ยความกว้างประมาณ65เนี่ยซึ่งหาในท้องตลาดไม่ค่อยมีและอย่างหนึ่งคือตรงๆเลยนะ ถ้าอยากได้ใหญ่ขึ้นไปหน่อยนะมันกินพื้นที่และมันแพงผมก็เลย สรุปกันว่างั้น เรามา DIY ทำกันเองดีกว่า เอาขนาดที่เราต้องการเอาพื้นที่ที่เราต้องการ แล้วก็เอาไม้ที่เราต้องการ แล้วมาทำกันเองนะครับก็สรุปกันได้ว่าทำกันเอง DIY ล้วนๆนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้แต่มีอันนึงที่ซื้อสำเร็จมาคือลิ้นชักตัวนี้ คือโต๊ะเนี่ยถ้ามีลิ้นชักอ่ะมันก็จะแพงขึ้นอีกใช่ไหมถ้าเป็นโต๊ะโล้นๆโง่ๆมีขาสี่ขาแล้วก็เป็นไม้วางเนี่ยก็แพงนะ มีลิ้นชักอ่ะแพงหนักเลยผมก็เลยจะซื้อแบบ ลิ้นชักสำเร็จรูปมาวางไว้ตรงนี้นี่วางตรงนี้เดี๋ยวดูมา ก็เป็นลิ้นชักของพวกโฮมโปรพวก ร้านทั่วไปนี่แหละครับเป็นไม้ MDF ธรรมดาไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายนะ แต่ก็รับน้ำหนักได้อยู่จะวางไว้ตรงนี้แล้วก็จะทำ โต๊ะแผ่นโต๊ะไม้มาตรงนี้มาถึงตรงนี้ตรงนี้มันจะยาวทั้งหมด1เมตร77เซนติเมตรซึ่งเราไปหาโต๊ะแบบนี้ยาวเท่านี้177เนี่ยไม่ได้ในท้องตลาดแน่นอน ผมก็เลยจะมาทำเองอยู่ตรงนี้ก็ตั้งงบไว้อยู่ประมาณ 2,000 บาทคือตัวนี้ซื้อมาประมาณ 1,000 ตีไปกลมๆ 1,000 ซื้อไม้เนี่ยผมซื้อมาแผ่นละ 1,000แต่ว่ามันใช้ยังไม่ถึงครึ่งเลย ตีไปว่าซื้อไม้ใช้ทำหน้าท็อปเนี่ยประมาณ500แล้วเหล็กอีกก็ประมาณ ครึ่งเส้น ตีไปเส้นหนึ่งเลยแล้วกันก็ประมาณ300 400รวมสีนิดๆหน่อยๆก็ประมาณ 2,000 เบ็ดเสร็จทำตรงนี้ประมาณ 2,000 นะครับอยู่ในงบ 2,000 บาทเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไม้ที่ผมซื้อมาเป็นแบบไหนนะครับตามมาอันนี้นะครับคือไม้ประสานนะครับที่ผมซื้อมาเป็นไม้ยางประสานนะครับ เข้าลิ้นฟันปลานะ เกรดที่ผมซื้อมาเนี่ยตีตาไว้นี่เป็นเกรด AA นะครับความหนา18มิล นะครับนี่ เกรด AA ก็คือเกรด AA เนี่ยก็คือสวย2ด้านมันจะมีเกรด A B A C B C C ถ้าเป็นเกรด AA ก็คือสวย2ด้านใช่ไหม ถ้าเป็น AC ก็คือสวยด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นพวกตาตาเป็นอะไรเงี้ย ตอนแรกผมอยากได้เกรดอย่างนั้นเพราะอีกด้านหนึ่งเราไม่ได้ใช้แต่ว่าพอไปซื้อมันหมด ก็เลยได้แผ่นนี้มานะครับแผ่นนี้อยู่แผ่นละ1,000กับอีก80 บาท แต่ว่าผมใช้แค่ประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งหนา18 มิลนะครับตอนแรกอยากได้16 มิลเพราะว่ากลัวยกไม่ไหว18 มิลหนักมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นใครเลือกเป็นไม้พวก ไม้เมืองนอกอะไม้สนไม้อะไรจะเบากว่านี้นะครับแต่ว่าผมไม้ยางก็โอเคแล้วให้มันทนตีนทนมือดีกว่า ไม้ยางนะมันจะมีข้อดีอย่างนึงคือ มันแข็งกว่าไม้เมืองนอกนะ จากประสบการณ์ที่ใช้เป็นโต๊ะกินข้าวมา เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ไว้ตัดไว้อะไรเงี้ยอันเนี้ยไม้ยางค่อนข้างดีไม้ยางไทยบ้านเรานี่แหละ นี่นะครับให้ดูเผื่อใครจะเป็นไอเดียเอาไว้ทำโต๊ะอย่างอื่นมันไม่ได้เป็นแค่โต๊ะทำงานนะโต๊ะกินข้าวโต๊ะอเนกประสงค์โต๊ะอะไรกันเนี่ยใช้ไม้แบบเนี้ยถือว่าดีครับ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you.
เป็นโรเตอร์อะไรนะจิ๊กซอว์น่าจะดีกว่า
You, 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 you. R3 unit, Marshall Summit, Litty Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul.
ตอนนี้นะครับโต๊ะของผมนะครับโต๊ะทำงานนะครับก็ขึ้นรูปขึ้นร่างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะมีนี่เป็น top นะครับ ด้าน top อันนี้ข้างหน้าก็เป็นดีไซน์นิดหน่อยนี่มีเป็นเหมือนกราฟิกนิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็มันจะเป็นตัวดาม ก็คือนอกจากสวยงามแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวดามให้ไอเนี่ยไม่โก่ง นี่ครับให้ตัว top อ่ะมันไม่โก่งลง เป็นนี่เป็นเหมือนคานนะครับก็เรียบร้อย ตัวตอนนี้โครง top ไม้เนี่ยเสร็จแล้วนะเหล็กกองอยู่ข้างล่างเป็นแบบเหล็กเก่าๆที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำเป็นขาโต๊ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีชั้นใช่ไหมครับ top เราก็จะได้เวลาทำสีแหละนี่ ทำสีเนี่ยผมก็จะ ใช้ของที่เหลือๆที่บ้านนะครับมาทำก็จะมีเคลือบ shellac ก่อนนะครับอันนี้เป็น shellac ขาวนะครับผมก็ผสมไปแล้ว นี่ครับเป็น shellac ขาวแล้วก็เดี๋ยว ทาลงไปก่อนนะครับนี่มันก็ทาแล้วมันอันนี้คือตรงนี้ผมทาแล้ว กับด้านพื้น นี่นะครับสีมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ ทาไปก็ต้องขัดไปนะครับ งานสีเนี่ยก่อนจะทาเนี่ยต้องใช้กระดาษทรายขัดหน้าก่อนนะครับอันนี้ผมใช้เป็น กระดาษทรายยูริเทนนะครับเบอร์180นะครับ เดี๋ยวทำสีเนี่ยลงเป็น shellac ก่อนใช่ไหมลง shellac เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยลงแลกเกอร์เป็นตัวนี้ นี่ ของผมลงเป็นแบบด้านนะครับเป็นของ TOA ที่เหลือมาจากงานที่แล้ว ที่ทำโต๊ะตัวข้างล่างเนี้ยตัวที่มันวางอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องลอกหน้าตัวล่างมาทำใหม่ใช้ตัวนี้ ผสมกับทินเนอร์ ปกติก็ใช้ทินเนอร์ของมันนี่แหละที่มันมาคู่กันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมจะใช้เป็น ตัวนี้ ผมใช้เป็นทินเนอร์ไม่คู่กันหรอกก็เอาตามที่มีอ่ะครับผมจะใช้เป็นโอเชียนนะครับ ทินเนอร์ที่ใช้ทั่วไป ปกติผมจะใช้ทินเนอร์โอเชียนทำทุกอย่างเลย ล้างแปรงล้างสีขัดสีทำ built-in ทำโต๊ะอะไรก็จะใช้ตัวนี้ก็จะผสมกันแบบนี้นี่ชุดสีก็จะเป็นประมาณนี้ แปรงที่ใช้ก็เป็นแปรงขนอ่อนนะครับขนอ่อนๆแบบนี้ ในสภาพเยินมากเลยใช้มาหลายงานมาก เดี๋ยวก็ทา shellac ก่อนทา shellac เสร็จแล้วก็ค่อย ทา shellac นะทาเสร็จแล้วทุกครั้งทาเสร็จปุ๊บก็ขัดทาเสร็จแล้วก็กระดาษทรายขัดทาเสร็จแล้วก็กระดาษทรายขัดเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวก่อน shellac เนี่ยทาใช้กระดาษทรายหยาบหน่อยแต่ว่าพอลงไปแลกเกอร์ใช้กระดาษทรายละเอียดหน่อยผมจะใช้เป็นเบอร์พันนะครับขัดยากหน่อยแต่ว่า งานจะดีนิดนึงละเอียด ก็ประมาณนี้นะครับสูตรของผมนะไม่ใช่สูตรคนอื่น โอเคครับประมาณนี้นะเดี๋ยวไปทำสีกัน